วันนี้ก็แต่งมาหนึ่งผลงานเพลง ไว้ร้องให้พี่น้องชาวครัวป่าฟังสักเดียวเฉย อันนี้ชื่อเพลงไรอะ ฝากใจไว้พังงาครับ เดี๋ยวลูกคู่คอยขึ้นตามผมไปนะ นะพี่บิ๊กนะ ชาติหรอยพี่บิ๊กเรา มือตาม น่าเอ็นดูนี่ อยู่เหมือนพระบิดาเขาทุกวันเลย แลแต่ไปว่าแก ไปว่าเฉย ลูกคู่คอยตามนะ เพลงนี้นะครับ แต่งโดยอาจารย์มนต์เชย นั่นนะ ร้องให้อาจารย์ฟังสักนิด วันนี้มาแล้ว ก็ร้องฝากให้ชาวพังงา ชาวครัวป่าแถวนี้กันนะครับ ฝากใจไว้พังงาครับ ลูกคู่คอยตามไปนะครับ ถ้าไม่ตามก็ขี่เครื่องบินไปเลย ทันแหละเรือบินนะ โอ้ ไปเลยนะครับ ฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่พังงา เมื่อคราวพบกานดา สาวพังงานี่เมืองคนดี ตาสบตา เมื่อมองมาอยากฝากไมตรี อยากบอกรักคนดี กลัวเทวีจะไม่เชื่อใจ พี่หนุ่มเมืองคอน สัญจรไร้ที่พึ่งพิง แสนหวั่นหัวใจพะวิง เกรงเสียจริง กลัวหญิงสิ้นใย บุญนำพาให้ได้มาพังงาถิ่นไกล หนังลุงโนราเพลินใจ ไม่อยากไกลแล้วเมืองพังงา แล้วว่าตรอยตีตรอย ตุงปับฉับตุงโม เสียงปี่หนังลุงรงโรง เชื่อมใจโยงไม่มีโรยรา กราบหลวงพ่อทวด พ่อท่านคล้าย ช่วยที รักษาเมืองคนดี กานดาน้องจงเชื่อใจ แล้วว่าฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่บางม่วง เมื่อมาพบพุ่มพวง สาวบางม่วงพี่ยังห่วงใย หนังนพดล ฝากหน้ามนต์อย่าได้ห่างไกล สาวพังงาด้วยใจ ไม่อยากไกลแล้วเมืองพังงา โซโล่ จ้ะ เช่ แม่ขาวไปไหน เงินรางวัลสูญเลยกว่าว่า ยกขึ้นแม่ขาวเอ้ย เจ้าภาพ อย่าให้เสียชื่อ แล้วว่าตรอยตีตรอย ตุงปับชับ ตุงโม เสียงปี่หนังลุงรงโรง เชื่อมใจโยงไม่มีโรยรา กราบหลวงปู่ทวด พ่อตาเขาหลัก ช่วยที รักสาวพังงาคนดี กานดาน้องจงเชื่อใจ แล้วว่าฝากดวงใจ ดวงนี้ไว้ที่บางม่วง เมื่อคราวพบ พุ่มพวง สาวบางม่วงพี่ยังห่วงใย หนังนพดล ฝากหน้ามนต์ อย่าได้ห่างไกล รักสาวพังงาด้วยใจ ไม่อยากไกลแล้วเมืองพังงา เจ๊ เจ๊ สูญแล้วอะเจ๊ขาว โอ้ ขอบคุณมากๆ ครับผม ใครที่ตบมือก็ให้ถูกเบอร์นะครับผม แตงโมป่าหรั่ง ใครไม่ตบไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับ อย่ารีบ เปรตจริง หรอยชั่ว โคตรเร่งด่าเตือนมันแล้ว แล้วแวววับกว่าผ้าแดงแปรบ เก็บเครื่องเสียงก่อน อ้าย หนักอีตายโหง ไม่มีใครช่วยยก ยกสักเดียวใจ กลับเองไหมอะ เดินไม่ได้เนี่ย ไม้ขา เดี๋ยวไม้ขาพรือยังอยู่แล้ว ขาไม่ใช่ไม่เดินเองเหรอ เดี๋ยวพากูมาทำเปรตเนี่ย พาหลบไปกันไป เดี๋ยวไปพาหลบก็พาหลบ มา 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 พาหลบแล้วฮะ ผมตังค์ 10 บาท มันไม้อันนี้ ตังค์ไม้เนี่ย เอามาดมเลยที่ ขี่ม้าดีไม่เหยียบเหยียดผอม นายพูนโฆษณาทั่วธานี ทั้งบุรีรู้ข่าวโซเจ้าเย้ย เที่ยวประกาศโฆษณาตลอดไปจะตั้งไว้ในพารา โอ้พอเวลามันไม่คอย แล้วจะตั้งไว้ในพารา โอ้พอเวลามันไม่คอย ปลอบแต่เจ้าสาวนาราอย่าร้องไห้ ปลอบแต่เจ้าสาวนาราอย่าร้องไห้ เป็นหรือตายพี่ไม่รัก น้องเอ๋ย ไปข้างไหน สตรีอื่นหมื่นแสนทั่วแดนไตรห้ามฉันใดพี่ไม่เกี่ยว น้องรักคนเดียวเลย พี่ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณสาบานไว้ต่อหน้าเทพไทยทุกชั้นฟ้า และน้องนะ ว่าพี่ขอกอดยอดประตูบูชาเชยเป็นคู่เคยเคียงข้าง นี่แต่นางนารา ในชาตินี้พี่ได้อยู่เป็นคู่ชีวิต ตายแล้วตามติดเกิดใหม่ น้องราในชาติหน้า น้องเกิดเป็นเช่นกระไรพี่ก็ไม่ราอา ขอตามหาเคียงคู่ อยู่ด้วยกัน น้องเกิดเป็นไม้ ชายเกิดเป็นนก ก็กอดกกกิ่งไม้ อยู่ที่สายปลายสั้น เป็นพระอินทร์อิงแอบอยู่แนบกันเรื่อยนิรันดร์มันสวัสดิ์ มิคลาดมิคลาย น้องเกิดเป็นถ้ำที่อำไพ ให้พี่ไปเกิดเป็นหงส์ น้องเกิดเป็นถ้ำที่อำไพ ให้พี่ไปเป็นหงส์ ก็หล่นลงสิงสู่ในคูหา น้องเกิดเป็นน้ำใสและเย็น พี่เป็นปลาได้ชมชรารักชื่น สาวเอ๋ยทุกคืนทุกวัน น้องเกิดเป็นสาวสวรรค์ในชั้นฟ้า ให้พี่ไปกำเนิดน้องรา เกิดในสวรรค์ เป็นพระอินทร์หญิงแอบอยู่แนบกันเรื่อยนิรันดร์มั่นสวาท มิคลาดมิคลาย จะสูญดินจะสิ้นกว่า จะสูญดินสิ้นกว่า มหาสมุทรมิสิ้นสุดเสน่หา นี่น้องอย่ามา พี่ขอรักกันมั่นอยู่ มิรู้วายไม่มีนายแน่งรัก ประจักษ์จริง นราที่รักจ๋า ค่ะพี่ พี่เคยบอกกับนรากี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเนี่ย ตราบใดที่พี่ยังมีชีวิตอยู่นะ พี่ไม่มีวันทอดทิ้งเธอหรอกนะ อย่างเด็ดขาด เกิดมาในชาตินี้นี่พี่ถือว่าความรักนี่เป็นอมตะนะ ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเป็นของนอกกาย ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้นะ แต่ความรักที่แท้จริงเนี่ยเราจะไปแลกซื้อที่ไหนมันไม่มีขายหรอก พี่ยอมให้พ่อกับแม่พี่เนี่ยตัดขาดจากกองมรดก พี่ก็ยอมมาแล้ว แต่ก็ขอให้ได้ครองรักกับเธอเนี่ยก็หมดเรื่อง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เธอจะมาเป็นเมียพี่นะนรานะ ค่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าพี่นี่เป็นใคร สมัยนั้นเนี่ย เป็นแค่กรรมกรคนตกงานคนหนึ่งก็เท่านั้น แต่นราก็ยังรักพี่ แล้วพี่จะทอดทิ้งนราได้ยังไงล่ะ ถูกต้องค่ะพี่ ถ้ารู้ว่าพี่เนี่ยเป็นโอรสกษัตริย์จ้างรา ราก็ไม่รักพี่หรอกค่ะ ใช่แล้วนะรา พี่จึงถือว่าความรักเนี่ยเป็นอมตะนะ นี่ลูกแดงของเราเนี่ยตอนนี้อายุ 8 เดือนแล้ว ลูกแดงเนี่ยเป็นสักขีพยานแห่งความรักนะ มันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักแล้วเลยนะรา แต่พี่รงคะ ครั้งก่อนนี้เนี่ยพี่ได้รับแต่ความสุขอยู่แต่กองเงินกองทอง ที่พี่มาทนระกำลำบากกับน้องอย่างนี้เนี่ย มันไม่สมควรหรอกนะคะพี่ เพื่อความรักนะน้องนะ และเพื่อเธอเนี่ยพี่ทนได้เสมอนะ คุณเท่ง แลตา อีอ้ายเหมือนผัวเมียคู่นี้มาใหม่แล้วในบนโลกนี้ ก็ประกาศสักเดียวใจนะครับ พอดีพี่ตำรวจนายทริป มาให้กำลังใจพ่อดม เสียงว่ามาอวยพรวันเกิดอ้าย ขอบพระคุณแทนพ่อดมด้วยนะครับ แต่ว่าพ่อดลหลับแล้วครับ ขอบคุณอ้ายนะครับ อวยพรวันเกิดนะพี่บ่าวนายทริป ได้นายทริป นายทริป อันนี้ ต่อไปอะ นายร้อย ตอน อันนี้ มาใหม่แล้วคุณเท่ง หายากเลย ที่หายากนี่ก็คือว่าหายากจริง หาได้พรือกับเหมือนผัวเมียคู่นี้มาใหม่เนี่ย แล้วก็รักกันเตียคุณเท่ง ก็อธิษฐานกันแล้ว ก็อธิษฐานกันไม่ห่างไกลกันเลย มึงแล มึงแลตี้ เดี๋ยวไม่แล้วคุณเท่ง ทั้งๆ ที่เขาเนี่ย ฐานะเขาความเป็นอยู่มันห่างกันเหมือนฟ้ากับดิน มึงคิดแล ฟ้ากับดินนี่ อันแหละ น้องณรงค์นั้นถือเป็นองค์กษัตริย์ แลตา รัชทายาทของกษัตริย์ ถึงทีนี้แกลดพระเกียรติมารักกับคนจนได้ มึงคิดแล เพราะอะไร เพราะเขาไม่เกลียดกันเลย แอนมันถูกครับ แต่ว่าสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดที่เขายอมลดพระเกียรติมารักกันได้เนี่ย เพราะความรักมันไม่มีพรมแดนกั้น ความรักเนี่ยมันไม่แบ่งชั้นวรรณะ ความรักมันไม่บ่งบอกว่าคนรวยจะต้องแต่งงานกับคนรวย คนจนจะต้องแต่งงานกับคนจน ไม่ครับ มันไม่บอก คิดแล ครูต้องแต่งงานกับครู นางพยาบาลต้องแต่งงานกับตำรวจ แล้วนายหนูนุ้ยนี่ต้องแต่งงานกับพิงกี้ ส่วนนายเท่งแต่งงานกับแม่หมา โอ้ จะได้แม่มเจ็ด ตายโหง ดับไปเรียมเรียมจักโจมจักกามดิเรียมแบบมั่วอะไรเต็งก็ จักโจมจักจามเรื่องว่า จักโกมจักจามอันเละ ดับไปเรียมก็เต้ มึงก็ไม่เข้าใจจริง มันก็แต่งกันได้จริงแหละ แต่เมื่อนายนู่นุยแต่งงานกับเป็นเค้กมันนี่ แต่ส่วนนายเต็งแต่งงานกับกระเทยอะไรแบบนั้นแหละ ความรักมันไม่ได้บ่งบอก ก็รักกันตั้งหลายปีคุณเต็งตามใจรักกับก้อย พระกับสีกาก็ยังรักกันได้รักกันบนสนเขื่อน กว่าป้าอันนี้ ยังรักกันได้เลยกินเลย ก็รักกันได้คาลุยไป ในลองตักแต่ปั่นน่ากินไม้ตักถ้วยดิ เรียกตีก็เข้าแหละดีนมเค้กชั้นดีระดับอ้าง ของเราส่งขี้มูขี้ม้ามาให้โปร ส่งไอ้ปั่นเรียบเรียมก็มาที่ตา ในลองส่งมาเลยเท่ แล้วก็ว่าพวกเมียกูนี่ก็รักกันมากนี่เต็งไม่ส่งไอ้กูเปิดเลย อันแหละ ทีนี้ก็รักกันจริงน้องดารงกับนารา ก็รักกันชาตินี้ก็ยังอธิษฐานกันไปตึงชาติหน้าเหล่าเลยตา คุณฟังว่างไม้อะ ชาติหน้าก็พบกันแล้วถ้าผีเป็นไม้ เมียเป็นไม้ผัวเป็นนกเพื่อจะได้กอดกอกกิ่งไม้เลย เมียเป็นถ้ำแต่ผัวเป็นหงส์เพื่อจะอยู่ในถ้ำเมียเป็นน้ำผัวอีเป็นปลาแล่ที่เขาอธิษฐานกันตากูดีมึงคิดเล่ตา คิดแล้วแหละคิดว่าปลื้อต่อเจ้าแบบเตี้ยนกันเร็วเดี๋ยวนั้นดังไอ้ตายโอ้ กันเนี่ย มันเหมือนกันเบ้เลยโดย เมียเรามันก็อธิษฐานเหมือนกันแหละแต่เมียคุณผมไม่รู้ แต่เมียผมมันอธิษฐานว่าแล้วว่าเต็ง ชาตินี้เราพบกันแล้วในชาติหน้าเราพบกันแล้วนะเต็งนะ แต่ถ้าเต็นเป็นปลาในชาตินี้เป็นไม้ตับเหยียดแม่มันปนีขีบเรา ขีไปตาโหลเปรตอยู่แบบนั้นแล้วเมียกู เนี่ยเปรตจริงไงเมียเปรตเปรตเมียบ้านี่อย่าแต่เล็กว่า ไม่เตะต่ำปลื้อ น่ายากเลยพวกเมีย ให้เหมือนเจก้าวโคดมปณิจัดจัดเจน จอย ก็ทำงานกันเล่นไม้ร่ำรวยเงินทองพอไร เปิดร้านอาหารอยู่หาดบางชัก ชื่อร้านอะไร คนต้องสู้ชีวิต สู้จับตายเลยตั้งแต่ชื่อนามิครั้งดูมาสู้กักกักเลยโคดม ร่ำรวยพอไรเลยก็รักกัน โอ้ ปะดันลาวนะ ก็เจ๊ง อ๋อ นึกว่าสูญแล้ว เรียกแล้วนี่ อ๋อ ยังไม่สูญที ก็เจ๊งนี่นะ ชัดเจน นี่คุณพี่ตำรวจมานั่งแลหนังกันบนโรงหนังวันนี้ กูตกใจเหม็ด นึกว่าจับกุมกู ก็หาไหรกินท่อม ลูกกูกินกันหลายคนท่อม ก็ปลดล็อกแล้ว แกก็ปลดกันแล้วแหละ เขาเสรีแหละท่อมอะ เขากินทั้งน้ำ กินทั้งไรกัน อ๋อ อนุศาสนการก็ให้มาศึกษานะครับ ยศพันตำรวจเอก โอ้ เกณฑ์ได้นู่นนะ มานั่งอยู่บนโรงหนังวันนี้ มาศึกษาแก นั่งตั้งแต่นู้นแหละ นั่งเล่นนู้นแหละ ไม่ลงที เนี่ยนั่งไว้ก็สัก 20 แล้ว โอ้ ทำแต่ก็เบี้ยจริงอะหนังนี้ อันแหละถึงทีนี้ อันแหละถึงไหนแล้ว โอ้ ยังลืมกัน
อันเรียกว่าเมียเปรตๆ เหมือนเมียเรา
มันเราแหละ ไม่เตะทำพรือ เดี๋ยวหน้าร้องให้ตายเพลงนั้น แต่ก็ร้อง ร้องว่าเพื่อ ตบให้ตาย ตบให้ตาย เมียมักง่าย เอาไว้ทำไม เรียกไม่ขาน วานไม่ลุก ปลุกก็ปลุก มันไม่ตบให้ตาย ไม่รวยเปรตเลย หรอยแหละ ตบให้ตายเนี่ย เนี่ยมันตั้งสารพัดไอ้เท่ง ไม่รวยเลย ต่อยเลย นั่นแหละ จัดจี โอ้ย จิปาถะ ไอ้เรื่องลาวจิปาถะ รอบคอบถี่ถ้วนเนี่ย ไอ้รอบคอบถี่ถ้วนไม่พรือ ไอ้ไรที่มึงไม่เคยเคี้ยว มึงอย่าเอามาเคี้ยวเลย มันเข็ดฟันนะ นั่นแหละทีนี้แหละนะ ลูกของเขาก็เลี้ยงกันน่าเอ็นดู ไอ้ไข่แดง เรียบร้อย รู้ฟังดี แต่ถ้าไปแลลูกกูตะ เฉย แม่มันหุงข้าวไปนาสักเดียวใจมา
ว่ากินข้าวแล้วนี่ เรา เรือ จะแม่มันลงไปนอนวนในอยู่
กว่าป้าไหนหม้อข้าวกัน